ทุกคนเคยมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องฟิล์มดำไหมคะ อย่างเช่นนุกนะคะ นุกคิดว่าฟิล์มดำนะคะ จะป้องกันแสงแดดแล้วก็ป้องกันความร้อนได้ดีนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะ ฟิล์มที่นุกเคยติดมานะคะ แท้ที่จริงแล้วนะคะ ฟิล์มพวกนี้นะคะ ไม่ได้ป้องกันความร้อนแล้วก็ไม่ต้องป้องกันแสงแดดได้เลย เพราะว่าเราอาจจะได้ฟิล์มที่ย้อมสีมานะคะ หรือว่าจริงๆเราอาจจะได้ฟิล์มที่ไม่ได้ฝังอนุภาคนาโนเซรามิกมาเลยนะคะทำให้ฟิล์มของเรานะคะ เวลาเราขึ้นรถก็ยังเกิดความร้อนอยู่ดี ตั้งแต่นุกติดฟิล์ม Galaxy รุ่นที่กันความร้อนได้ถึง 80% นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้นุกใช้ชีวิตแบบสบายมากเลยค่ะ ขึ้นมาบนรถที่ไรนะคะ ก็เย็นสบายไม่ต้องเปิดแอร์ให้แรงขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเรานะคะมองนะทัศนวิสัยนะคะ ก็มองได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เลิกใช้ฟิล์มดำไปตลอดชีวิตเลยค่ะ แล้วถ้าใครอยากได้ฟิล์มแบบนุกเข้าไปที่ windowfilmcenter.com เรามีสินค้าครบทุกแบรนด์ครบทุก segment ตอบโจทย์ในทุกความต้องการของลูกค้านะคะ Windows Film Center เรื่องฟิล์มครบจบที่เราค่ะ บ๊ายบาย